สวัสดีครับ เมื่อวาน ผมก็ได้ โพสต์ ทำคลิปขึ้น YouTube อยู่สองคลิป คลิปหนึ่งก็พูดถึงเรื่องของทีมลิเวอร์พูลอีกคลิปหนึ่งก็จะพูดถึงเรื่อง เรื่องอื่นที่นอกเหนือจากเรื่องลิเวอร์พูล แล้วก็มีลูกค้าลูกค้าฮวงจุ้ยผมเนี่ยก็โทรเข้ามาติดต่อเข้ามาแล้วก็ทักท้วงขึ้นมาว่า ผม พูดแต่เรื่องฟุตบอลเขาเป็นผู้หญิงเขาไม่รู้เรื่องฟุตบอลแต่ตาม เฟซบุ๊ก ผมอยู่ อยากให้ผมพูดเรื่องอื่นบ้าง แล้วก็ผมก็เลยพูดว่าเมื่อวานเนี่ยผมพูดถึงเรื่อง อีโก้กับลูกพูดคุยเรื่องอีโก้กับลูก เพราะมันมีประเด็น ไอ้ตัวอีโก้เนี่ย มันก็มี คอมเมนต์ที่บอกว่ากุนซือคนโน้นคนนั้นคนนี้ อย่างเซอร์อเล็กซ์อย่างมูรินโญ่ อย่างเป๊ปกอริโอล่า อย่างเจเกนคลอป เหล่านี้ ล้วนแต่มีอีโก้ ผมก็เลยวิเคราะห์ให้ลูกผมฟังว่า ไอ้อีโก้เนี่ย มันคืออะไรเราไม่พูดศัพท์ทางวิชาการว่าอีโก้ อีโก้ super ego เนี่ยมันเป็นศัพท์ทางจิตวิทยา แต่เอาเป็นว่าเรามาสื่อสารกันว่าอีโก้ก็คือความเชื่อมั่นตัวเองความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของตัวคนคนนั้นอันนี้เอาความหมายที่เราเข้าใจกันนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่ดื้อรั้น ยืนกรานวิธีคิดของตัวเองแล้วไม่ยอมเปลี่ยนวิธีคิด เหมือนก็ไม่ฟังใคร จริงๆแล้วเนี่ย อีโก้เนี่ย มันก็เป็นดาบสองคมทุกอย่างในโลกนี้มันล้วนแต่เป็นดาบสองคม ซึ่งเมื่อเช้านี้ผมก็คุยกับเดอะคอปคนหนึ่งที่ส่งดวงมามาคุยกับผม ก็คุยกันเรื่อง เรื่องที่มันน่าสนใจเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเรื่องกับลูก มันเป็นเรื่องที่ผมตั้งใจจะพูดเหมือนกัน ทีนี้มาพูดถึงว่าอีโก้อีโก้ ข้อเสีย ของอีโก้ มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคนคนนั้น ไม่มีการกระบวนการที่เขาตรวจสอบตัวเองไม่มีการทบทวนไม่มีการเทียบเคียงเหตุการณ์ไม่มีการคิดวิเคราะห์ ว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ย มันถูกหรือมันผิด มันมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์แต่ยังดันทุลังที่จะทำสิ่งนั้น ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอีโก้แบบ ไม่ดี นะ มันก็เลยเติม N เข้าไปอีกตัวหนึ่ง นะครับก็กลายเป็น E โง่อะไรเงี้ยหรือไอ้โง่นะก็คือถ้าดันทุลัง นะครับ ถ้าดันทุลัง แล้วยังทำอยู่ทั้งทั้งที่ทำแล้วมีแต่ปัญหา ยังฝืนทำอยู่นั่นน่ะเขาเรียกว่าอีโง่หรือไอ้โง่นะครับก็คือเติมเอ็นให้ไปตัวหนึ่งมันก็กลายเป็นโง่ แต่อีโก้ในกรณีที่คนคนนั้นพิสูจน์ตัวเองแล้ว เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีหลักการ อย่าลืมว่าในโลกของ ปัจจุบันนี้ในโลกของในตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วล่ะ กระบวนการต่อรองเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเจอกันอยู่ทุกวัน คนที่ยืนหยัด ยืนกราน แข็งแกร่งที่สุดมั่นใจอำนาจต่อรองมากที่สุด ไม่งั้นคุณจะปกครองใครไม่ได้เลยถ้าคุณไม่มีอีโก้ เพราะใครพูดมาคุณก็คล้อยตามหมด คุณต้องการผู้นำอย่างนั้นเหรอคุณต้องการคนมาปกครองคุณอย่างนั้นเหรอคุณต้องการคนคนนั้นมาบริหารธุรกิจให้คุณหรือ คนอย่างนั้นเนี่ย มันไม่มีศักยภาพที่ไปทำอะไรให้สำเร็จหรอก ถ้าคนที่ไม่มีหลักแต่คนที่มีอีโก้มันต้องมีศิลปะด้วย ศิลปะในที่นี้ก็คือ คุณต้องมีวิธีการสื่อสารที่ไม่ทำให้คนอื่นเขารู้สึกต่อต้านคุณ คุณแสดงอาการก้าวร้าวมากเกินไปคนเขาก็ต่อต้านคุณ เพราะฉะนั้นไออีโก้ มัน อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้ ถ้าคุณได้พิสูจน์ตัวเองมามากพอแล้ว ว่าคุณเป็นคนมีความสามารถจริงวิธีการที่คุณทำแล้ว มันได้ผลมันประสบความสำเร็จ เพราะ คนหลายๆคน ที่เข้ามาสู่ในระบบคุณและคุณพัฒนาเขาเนี่ยถ้าคุณไม่มีหลักไม่มีแนวทางไม่มีทิศทางที่ชัดเจน คุณก็ไม่สามารถพัฒนาคนอื่นได้ เพราะ เป้าหมายและวิธีการต่างๆเนี่ย มันจะต้อง ใส่ความเชื่อมั่น ความเป็นตัวตนความชัดเจนของตัวคุณออกมาด้วย เพราะฉะนั้นอีโก้ในมุมที่ดีมันก็มีอีโก้ในมุมที่ ไม่ดี มันก็มี ในทุกเรื่องมันมีสองมุมทั้งนั้นนะครับ อย่างความรัก มันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่บางคนไม่เข้าใจและบริหารจัดการเรื่องความรักไม่เป็น ก็เกิดปัญหาได้ บางครั้งหลายๆคนก็ไปทำเรื่องผิดๆเรื่องที่เสียหายขึ้นมาได้ ดังนั้น สิ่งเหล่านี้ที่ ลูกค้าผมขอให้ผมพูดเรื่องพวกนี้บ้างนะครับ ผมจึงเอาเรื่องนี้มาพูด และ เมื่อเรามาคุยถึงในมุมของแฟนๆทีมลิเวอร์พูล ปรากฏว่าเมื่อเมื่อเช้า ผมก็เข้าไปดูไปตามข่าว ลิเวอร์พูลมีการเสนอ ยื่นเสนอเข้าไป ขอซื้อเนบิเกต้าไปที่ แปดสิบสาม ล้านยูโร ตามข่าวนะครับ ข่าวจากค่ายบิล ค่ายบิลนี้เป็นค่ายของเยอรมันเป็นสำนักข่าวบิล ถ้า แปดสิบสาม ล้านยูโรก็เท่ากับ เจ็ดสิบสี่ ล้าน ผมว่านี่น่าจะเป็น final แล้ว นะครับ ถ้าไม่ได้ก็จบ และผมก็ได้เข้าไปดูคลิป ที่เนเบกีต้า เสียบเพื่อนร่วมทีม จริงๆแล้วมันเกิดจากจังหวะที่เพื่อนร่วมทีมคนนั้นเนี่ย เข้าบอลหนัก แล้วภาษากายเนี่ย โทษทีมันกวนตีน มันเข้าบอลหนักเสร็จ มันทำเป็นเดินแล้วก็ประมาณประมาณว่าภาษากายบอกกูหมั่นไส้มึงอะไรประมาณนี้ เนเบกีต้าเนี่ย เจ็บอยู่นิดนึง กุมขากุม สักพัก จังหวะ บอลมันล้น นะครับเนบี้กีต้าเนี่ย ได้บอลแล้วก็บอลมันล้น ไอ้นี่พุ่งเข้ามาอีกเหมือนกันกำลังจะฉกบอลเนบี้กีต้าเสียบเลย นะครับ ถึงกับต้องหามแล้วก็เลิกการซ้อม บรรยากาศตอนนั้นเนี่ย ภาษากายมันบอกเลยว่า เพื่อนร่วมทีมไม่พอใจมาเดินผลักอกเนบี้กีต้าก็หงุดหงิดทีมันเสียบกูทำไมมึงไม่ว่า จนมาถึงที่สุดผมมองว่ามันน่าจะสะสมจากข่าวนะครับไอ้พวกนี้เสพข่าวทั้งนั้นแหละครับเราก็ยังบ้าข่าวเลยพวกนี้มันก็เสพข่าวคือหมั่นไส้อะ ไอเนี่ยมันอาจจะแอบหมั่นไส้เล็กๆอยู่แล้วว่า คือบางคนเนี่ยลึกๆในคนขาวเนี่ยมันมันเหยียดพวกผิวสีอยู่แล้ว พอไอ้นี่มันเด่นมันดังเนี่ย กูขอจัดบ้าง แล้วพอมันโดนเสียบคืนเนี่ยก็ถึงกับเดี้ยง อาการอย่างเงี้ยมันสะสมมา และทำไมเนบี้เกต้า ไม่ยื่นขอบัญชีย้าย ก็เงื่อนไขที่ผมบอกไง เงื่อนไขเรื่อง ส่วนแบ่งที่จะได้ จากการย้ายทีม ถ้ายื่นเมื่อไหร่ตรงนี้ทีมไม่ต้องจ่าย ดังนั้น ยื้อยื้อไปให้มากที่สุด ที่เหลือให้กระบวนการดำเนินการกดดันไป แต่ ทีมสตาฟมันเห็นบรรยากาศมันรู้แล้วเพราะทำงานกับคนเนี่ยพวกนี้มันทำงานเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีมันมองออก มันรู้แล้วว่าอยู่ไปลังแต่เก็บระเบิดเวลาไว้ ถ้าไม่ย้ายตอนนี้ ซีซั่นที่เปิดขึ้นมาเนี่ยรวนแน่ทีมรวนแน่ นี่คือ การ วิเคราะห์ผสมผสานระหว่าง เรื่องของ ลูกค้าผมที่ขอให้ผมพูดถึงเรื่องอื่นบ้างแต่ด้วยความที่ ผมเองเนี่ยเป็นคอลัมนิสต์ ของ เว็บ The Kop in Thailand มันก็อดไม่ได้อะที่จะผสมผสานเกี่ยวกับเรื่องของทีมลิเวอร์พูลบ้าง นะครับสำหรับ คลิปนี้ ก็ฝากไว้ว่าคุณจะมีอีโก้ ได้แต่คุณต้อง ได้พิสูจน์แล้วว่าอีโก้ของคุณเนี่ย มันมาจากคุณ ได้พิสูจน์ความสามารถตัวคุณเองแล้ว การที่จะยืนหยัด ไม่ใช่เรื่องที่ผิด ผู้นำที่ดี มันต้องมีจุดยืนต้องมีความชัดเจน แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ ไม่มีหาอะไรเลย นะครับ โง่แล้วยังดันทุลังอย่างนี้ก็ไม่ไหวอย่างนี้ก็เป็นไอโง่หรืออีโง่นะครับไม่ใช่อีโก้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ